เราอยู่กันที่บูธของ PORSCHE ประเทศไทยนะครับ อยู่กับคุณชุลีพรนะครับ เอื้อดิลกคุณทรนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายขาย PORSCHE Thailand นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุ้นนะครับ ปีนี้ PORSCHE มีคอนเซปต์การออกบูธภายในงาน Motor Expo เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับปีนี้นะคะ PORSCHE ประเทศไทยมาด้วยคอนเซปต์ของ There is no substitute นะคะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ตาม DNA ในความเป็นซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถแข่งจากสนามของ PORSCHE ค่ะ
ครับผม แล้วมีรถรุ่นไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างครับ
ปีนี้นะคะเรามีการนำรถต้นแบบนะคะ 963 ทางด้านหลังนะคะ
ครับ
มาให้ทางแฟนๆของ PORSCHE ได้รับชมนะคะ รวมถึงเปิดตัวรถใหม่ 2 รุ่น
ครับ
ที่มี DNA ของความเป็นรถสปอร์ตอย่างแท้จริงนะคะ
ครับผม ก็คือจะเป็นตัวด้านหลังของเราคันนี้ก่อนนะครับ รุ่นแรก
ใช่ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น GT3 Touring นะคะ มาในสี Oak Green เป็น GT3 Touring ตัวใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งนำมาเปิดตัวในงานนี้เป็นงานแรกนะคะ
ก็คือเป็นรถที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มแพ็กเกจเพราะปกติที่เป็น 911 ที่เป็น GT3 จะเป็นมีหางหลังไม่มีเบาะหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัว Touring เนี่ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นรถสปอร์ตที่อยู่ในสนามแข่ง
ครับ
แล้วก็ควบรวมกับตัวรถที่จะเป็น on road เพราะฉะนั้น
ครับ
มันจะทำให้การขับมีความสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ครับผมและนอกเหนือจากตัว 911 GT3 มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นไหนครับ
เป็น Street 70 นะคะ ทางด้านนู้นมาด้วยสีOlive Neo นะคะ มีความเป็นคลาสสิกในยุค70 รวมถึงการตกแต่งภายในที่มีความเป็นspecial แล้วก็มีเป็น limited edition นะคะ 1,500 คันเท่านั้นในโลก
อ๋อ ก็คือถือว่าเป็น1ใน 1,500 คันเท่านั้น แล้วก็เป็นกลิ่นอายของรถที่อยู่ในยุค 1970 ก็เรียกได้ว่าสวยงามโดนใจผู้ที่รักความสปอร์ตนะครับ แล้วก็นอกเหนือไปจากนี้ยังมีรถรุ่นไหนก็นำมาจัดแสดงอีกครับ
จริงๆ ในงานนี้นะคะเรามีรถครบทุก model line นะคะสำหรับแฟน PORSCHE ที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมในบูธนะคะ มีตั้งแต่ 911 718 ที่เป็นรถสปอร์ตนะคะ รถ EV อย่างPorsche Macan นะคะ แล้วก็ Panamera แล้วก็ Taycan รวมถึง Cayenne ที่เป็นรถที่ขายดีที่สุดของเราในตอนนี้นะคะ
ผม ก็เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ภายในงานก็อยากให้เชิญชวนทุกๆท่านมาที่บูธของ PORSCHE ครับ
สำหรับ PORSCHE ประเทศไทยปีนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เรามีรถครบทุกโมเดลนะคะ รวมถึงมีแคมเปญพิเศษมาก ๆนะคะสำหรับรถในทุกโมเดลที่เตรียมพร้อมสำหรับแฟน PORSCHE ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็มาเลือกหารถในฝันกันได้ที่งานค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านมาที่บูธ PORSCHE นะครับ งานจัดแล้ววันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ครับ ที่เมืองทองธานีครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวุ้นมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ PORSCHE ประเทศไทยนะครับ ซึ่งปีนี้ได้มีการสร้างแรงบันดาลใจในความเป็นเจ้าของ PORSCHE พร้อมกับจิตวิญญาณการขับขี่รถสปอร์ตให้กับ PORSCHE ใหม่ด้วยการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัว PORSCHE 911 Spirit 70 นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องถือว่าเป็นรถที่มี limited จำกัดเพียงแค่ 1,500 คันทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ย้อนตำนานของยุค 1970 นะครับ ซึ่งเป็นการถ่ายทอด DNA มาตั้งแต่สมัยอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวรถนี่ก็จะได้แรงบันดาลใจ แล้วก็มี base มาจากตัว 911 Carrera GTS Cabriolet นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะตัดด้วยสีเขียว ซึ่งถือว่าเป็นสีที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็เน้นในรูปแบบของความเป็นรถคลาสสิกยุค 70 แล้วก็มีทั้งในเรื่องของรูปแบบของล้อแม็กนะครับที่เป็นกลิ่นอายของยุค 70 นั่นเองตัวรถนี่ก็ต้องถือว่าให้ความสวยงาม แล้วก็เด่นในรูปแบบของการดีไซน์ พร้อมกับสมรรถนะด้วยขุมพลังบ็อกเซอร์ 3.6 ลิตรนะครับที่เป็นเทอร์โบไฟฟ้าให้กำลังแรงม้าสูงถึง 540 แรงม้าก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับ 911 Spirit 70 นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับต้องไปเอาใจสาวก GT นั้นครับ ก็คือเปิดกันพร้อมกันอีก2 line-up ครับ คือ 911 GT3 ครับ ที่มาพร้อมกับ Touring Package ซึ่งตัวนี้ก็คือมีการปรับในรูปแบบของการเพิ่ม Touring Package เน้นความเรียบหรู แล้วก็เน้นในรูปแบบของรถ GT ที่สามารถขับขี่ได้ในทุกๆวันด้วยตัวรถที่มีการยกในรูปแบบของดีไซน์ของหางหลังแบบ GT ที่สามารถลูกค้าเจ้าของสามารถปรับเลือกดีไซน์เองได้ตามความต้องการ รวมไปถึงจะเป็นครั้งแรกที่เป็นทางเลือกสำหรับเบาะที่นั่งด้านหลังที่อยู่ใน 911 GT3 นั่นเองครับ นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีทั้งในกลุ่มที่เป็น Taycan รวมไปถึง Macan แล้วก็ Cayenne ตัวใหม่ที่มีการนำมาจำหน่ายในทุกๆ line-up ของทาง PORSCHE ภายในบูธของ Motor Expo ที่บูธ PORSCHE ประเทศไทยนะครับ งานจัดแล้ววันนี้นะครับจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีครับ